วันนี้ก็ เป็นวันโฮมเนาะค่ะ บุญกฐิน วัดป่าบ้านดงประเสริฐนะคะ วัดนคราชค่ะ เดี๋ยวเราสิพา เบิ่ง รอบวัดเนาะค่ะ พระนั่ง สานเขา มื้อนี้ก็เป็นมื้อโฮมนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาซอยกันจัด งานจัดกองกฐิน เตรียมงานจัดกองกฐินกัน
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา ยันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวา จันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ตา โย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี สเนจังโว ตาปัจจายโน จัตตารโอ ติอายุวันโน สุขัง ภา ลังกาเลทตันติสัพพัญญา วิตมาจลากาเลนะทินังอริเยโส โจโภ สุตาติสุเวปสันนมนาตาสเว ปุลา เยตาตาอนุโมทันติเวยาวาจัง เทวานะเตนะทากินา เต ปิปุญญาสปาติโน สัมมา ทะเท อาปติวานาจิตโต ยาตเต นะ ปุญญานิปะละโลกัสสะเม ปฏิทาโห ติปานินันเต ภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต